ที่ดูมาหน้าหนาวแบบฟินๆนะ
โอ้โห มีหมอกลงด้วยนะ
เขาบอกว่าเข้าไปประมาณสองกิโลแล้วก็เดินอีกสองร้อยเมตร
ใช่
ก็แผ่ไพศาลคุ้มครองทุกคนทุกท่านจากที่ไหน
เข้าไปไหว้ยัง
จากที่ไหนจ๊ะ
ไหว้แล้วไหว้ข้างนอกไม่ได้เข้าไปกางเกงขาสั้นเข้าไม่ได้
โอ้สุพรรณบุรีเอาร่วมบุญร่วมให้ได้หมด
ไม่แต่ว่าผู้หญิงขาสั้นนะห้ามอยู่แล้ว
สองร้อยก็ให้สองหมื่น
ขาสั้นขายาวขาดก็ไม่ได้
ถ้าบูชาสองเหรียญแปดร้อย
อากาศมันไม่ร้อนนะแต่ฝนมันลงเม็ดอะคนในวัดก็เยอะใช้ได้อยู่ มีคนทำบุญเยอะอยู่ตอนเช้า
บ่ายวันนี้ ตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปน้ำตกแก่งโสภา
ก็มีคนทักท้วงมาหลายคนแล้วว่า
น้ำตกวันนี้จะแดงแดงเดือดแล้ววันนี้มาเช้ารอบที่แล้วที่เรามาเรามาบ่ายปิดหรือว่ามาแล้วปิดเลย
มันจะอาจจะไม่ค่อยสวย อีกทีนึง
ก็เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวขับจากนี้ไปน้ำตกโสภาประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยประมาณก็เดี๋ยวหา
กาแฟกินก่อน
ซื้อกาแฟกินก่อน แล้วก็ขับรถไปตามทางเรื่อยๆ ดูวิวก่อนแล้วกัน
นอน
แล้วเป็นไง
นอน
ครั้งแรก
นอน
ของวัด
นอน
นอน
นี่สวยดีไม่เคยมา
อืม
ตื่นเช้าแล้วงอแงไง
นอน
ต้องง่วงกันทุกคนนั่นแหละ
นอน
มา
อืม
เราไปน้ำตกโสภากันลองดูว่ามันเป็นยังไง
เออไป
ไปให้รู้
ไป เมื่อวานไปเที่ยวอุตรดิตถ์เป็นไงบ้าง
สนุกดีกับข้าวอร่อย
พี่สายคะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะของกิน
ของกินอร่อยฮะอีร้านที่น้องพาไปร้านแรกอ่ะโอเคเลยนะบรรยากาศแบบดีมาก
แล้วลานโพอะไรใช่ปะ
ลานโพใช่ลานโพคาเฟ่ขายกาแฟขายอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องพาไปร้านสุดท้ายร้านอะไรนะ
เป่าปาก
ก็อร่อยกินไปคำแรกไม่เผ็ดหวานหวาน กินไปสักพัก
เสียบปากกันเลยเดียวสมชื่อร้านเขาจริงๆ
เผ็ดมาก
สรุปนี่เราเรามาเที่ยวหรือเรามากิน
เป็นที่กิน
เรามาเที่ยวแต่เราต้องกินเพราะเรากิน
อ๋อ
เออ
ข้าว
นี่ก็ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วออกจากวัดพระพุทธชินราชกำลังไปน้ำตกแก่งโสภาเอาจริงๆทางขับรถค่อนข้างสนุกนะมันมันมีขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมาไม่ต้องเร็วมากเข้าโค้งไปเรื่อยๆดูวิวสวยดี
เดี๋ยวอีกสักพักได้มีเรื่องเดือดร้อนหาของกินกันอีกแล้ว
อ่ะตัดไปดูวิวดีกว่า คนละสี่สิบมันไม่ได้ขี่วนเข้าไปจอดแล้วก็อันนี้ค่ะ จอดเดินค่ะ ขอบคุณครับ
ตอนนั้นเข้าถึงนี้ปะไม่ถึงไม่
ไม่
ไม่ถึงก็คือเข้ามาเสร็จคือเขาไม่ให้เข้า อ่าปิดเลย
แค่หน้าแค่หน้าประตูเมื่อกี้
ใช่หน้าประตูบอกอ๋อปิดแล้วครับไม่ให้เข้าแล้วครับอะไรอย่างงี้
คิดดูมาหน้าหนาวแบบฟินๆนะ
โอ้โห มีหมอกลงด้วยนะ
เขาบอกว่าเข้าไปประมาณสองกิโล
ใช่
แล้วก็เดินอีกสองร้อยเมตร
ใช่
เซฟ
เสพกลิ่นธรรมชาติ กินที่กรุงเทพไม่ได้กิน
เซฟเซฟ
น้ำตกแก่งโสภา
ถึงเรียบร้อยจ่ายตังค์นะเขาให้นี่มานะ
ข้างหลังมีให้เขียนชื่อที่อยู่ด้วยนะครับ
เฮ้ยจริงดิทั้งหมดทั้งหมดสามคนรวมรถด้วยก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ใช่
จุดรับฝาก
วันนี้ไม่มีคนเลยใช่ไหมครับ
ก็มีคนละค่ะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องบ่ายๆแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
หมายถึงนี่บายบาย ดูสภาพทาง ดูรองเท้าแต่ละคน เหมาะกับการเดินป่ามาก
แต่มันก็ไม่ไกลนะ เขาบอกสองร้อยเมตรใช่ไหมแต่โอ้โหมีดินเหนียวนะ ฝนมันเพิ่งตกด้วยแหละ
ใช่
แต่ป่าเขียวมากเลย
อุ้ยบริเวณเล่นน้ำสถานที่พักผ่อน
เล่น เล่นน้ำด้วยสถานที่พักผ่อน
นี่ไงเต็นท์
เจ้าน้ำตก
นี่มีเต็นท์อยู่ตรงนี้
แต่ที่สำคัญเลย เรื่องขยะอย่าลืมนะครับมาเที่ยว เอามาเอากลับ รักษากันด้วย
ตัวไปไม่โกงนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขามีป้ายบอกสถานการณ์น้ำด้วยตอนนี้สีแดงแสดงว่าอันตรายห้ามลงเล่น
อันตราย
แต่ไปดูได้ไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้ามีป้ายบอกน้ำลึกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ไป
นี่มีแหล่งท่องเที่ยวพิษณุโลก น้ำตกแก่งโสภา อุทยานภูหินร่องเกล้า
กล้ากล้ากล้า
เอ่ออุทยานภูหินร่องเกล้า
กล้า
เหมือนเมื่อวานน่ะ คอม คอมมูนิตี้
ลองพูดคอมไหมคอม
คอม
คอม
คอมมูนิตี้
ยุงกัดค่ะ เราต้องแกว่งไกวตลอดเวลาเพื่อให้ยุงไม่ตอม ช่วงนี้มันสวยๆอ่ะ
เออ
น้ำน่าจะเต็มนี้หมดเลยอ่ะ น่าจะสวยมาก แต่เราไม่รู้ว่ามาช่วงไหน ช่วงนี้ขนาดแบบน้ำแดงๆยังโอเคเลยนะ
อืมบอกว่าถ้าไม่นั่นอ่ะ มันลงไปเล่นน้ำข้างล่าง
เออใช่ใช่
ก็ปิดทางลงที่ลงไปเล่นน้ำเพราะว่า
ใช่
เอ่อ ดูแล้วมันอันตรายเกินไป
ใช่
ก็โอเคปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า เพราะเราไม่รู้อยู่ดีเกิดน้ำหลากขึ้นมาก็อันตรายมากสำหรับนักท่องเที่ยว
แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะ เอาจริงบรรยากาศอะไรคือดีอ่ะ
แถบเนี้ย จังหวะน้ำหลากมันคงแบบ
มันน่าจะหมดอ่ะ
มันมันน่าจะมาเต็มๆตรงนี้แล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง
ใช่ อันนี้ตะโกนว่าเฮิร์นฟ้า ใช่ไหม อาตะโกนว่าเฮิร์นฟ้า
น้ำฟ้าแก่อะอันนี้โซนปิกนิกเผื่อ นั่งดูน้ำตกกินอะไร
ใช่
ถ้ามาเวลานี้ถือว่าโล่งดี
ใช่
ไม่มีคนดิไม่มีใครเลยดีกว่า
ตอนนี้ไม่มีใครเลย
เขาบอกว่ามันจะมาช่วงไหนนะบ่าย
ช่วงบ่ายคนมาช่วง
ช่วงบ่าย
บ่ายคนจะเริ่มเข้ากัน
บ่าย คือบางวันสามารถลงมาเล่นน้ำได้ แต่ว่าช่วงนี้มันน้ำหลากก็เลย
ใช่ ใช่ฝนตก
ไม่ให้เล่น
แต่ถ้าดูจากบรรยากาศแล้วถ้าเกิดว่ามาในช่วงที่แบบน้ำมันดีๆอ่ะน่าจะสวยมาก
อืม น่าจะสวยไป
เดินต่อ
เดี๋ยวเราไปก๋วยเตี๋ยวห้อยขากัน ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่า มันกลับไปที่ตัวเมืองพิษณุโลก
ครับผม
เนาะ
ขอให้อร่อย
ขอให้อร่อย ขอให้ถูกปาก
ขอให้ถูกปาก
เมื่อกี้ยุงกัดเต็มเลย
อืม
ใช่
อยู่นิ่งๆไม่ได้เลย อยู่นิ่งยุงตอมหมดเลย ก็ตอนนี้อยู่นครสวรรค์แล้วสรุปเราก็ขับรถกลับเลย ก่อนกลับก็หาอะไรกินเล็กน้อยอะแต่ว่าฝนมันก็ตกเพื่อนๆคนไหนเคยมาเที่ยวพิษณุโลกประทับใจอะไรไงพิมพ์บอกพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บว้าว